ทศพลเล่าเรื่องสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม พูดถึงผีตายทั้งกลม ก็ย้อนคิดถึงอดีตตัวเองที่เคยกลัวจน มีความรู้สึกไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆที่มาขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นพงน้ำ และน้ำลึกเพียงใด แม้กระทั่งโขงช้างป่า ก็ยังไม่เป็นอุปสรรค นี่แหละคือความกลัวที่มันมีอิทธิพลมากๆทั้งๆที่ผีก็ไม่สามารถทำอันตราย ใดๆได้เลย นอกจากปรากฏตนแสดงตัวในลักษณะน่าเกลียดน่ากลัว หรือไม่ก็เขย่าต้นไม้หลอกให้ขวัญกระเจิงเท่านั้น ผมเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้ว จึงรู้ฤทธิ์ความกลัว มันมีอิทธิพลขนาดไหน คงเป็นเพราะความกลัวมันสิงในตัวของผมอยู่แล้วก็เป็นไปได้ ครั้งหนึ่ง ในชีวิต ขณะนั่งเรือข้ามฟากแม่น้ำสงคราม ไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีถนนทางเกวียนเลียบฝั่งแม่น้ำสายดังกล่าว เป็นป่าดง แต่กับอีกฟากหนึ่งของทางเกวียน กลับเป็นทุ่งหญ้าแฝก ที่แทรกด้วย หนามทองดอขึ้นมากมาย หนามของมันยาวและแหลมคมมาก ลองมันได้ทิ่มเข้าฝ่าเท้าตรงไหนรับรองว่า หลังเท้าทะลุได้แน่นอน ทุ่งหญ้าและหนามทองดอมองไปข้างหน้าจะมองเห็นแสงตะเกียงน้ำมันก๊าซวอมแวมอยู่ไกลลิบๆเสียงของพวกหมามันเห่าหอนพอได้ยินถึงกัน เพื่อนของผมมันเกิดปากเสียขึ้นมา มันบอกว่า ถ้าจะเดินตามถนนเลียบฝั่งแม่น้ำสงครามไปอีกไม่ไกล ก็จะถึงถนนดินปนทราย หรือจะเรียกว่าถนนสายหลักของหมู่บ้านก็คงไม่ผิด รถยนต์วิ่งได้ เกวียนใช้ร่วมกันได้ ผมก็เลยบอกว่า ก็ไปสิยืนลังเลอยู่ทำไม มีอะไรหรือเพื่อน บอกข้ามาตรงๆเพื่อนผมก็ยอมรับ ว่ามี ผมก็อยากรู้จึงถามกลับไปว่ามีอะไร เพื่อนของผมมันยิ้มอย่างมีเลศใน ผมเริ่มจับทางของมันได้ จึงชิ่งพูดมาก่อน ผีเหรอ อ้าว มันดันพยักหน้าให้อีก คนกลัวผีอยู่แล้วขนลุกซูขึ้นมาทันที ผมก็เลยบอกว่ารู้มานานแล้ว ว่าที่ถนนสายหลักนั้นมีป่าช้าริมทาง แต่มันก็ส่ายหน้าอีก มันเลยบอกอย่างไม่มีปิดบังว่าทางเกวียนที่เราจะเดินไปไม่ถึง200 เมตร ก่อนจะถึงถนนสายหลักนี่นะ เขาเพิ่งเอาศพผู้หญิงตายทั้งกลมในหมู่บ้าน มาฝังไว้ริมทางเกวียนพอดี คนออกมาตกเบ็ดหาปลา เขาเจอมัน มาปรากฏตัวให้เห็นกันบ่อยๆบางครั้งก็ปรากฏตัวเป็นคนท้องโตนั่งก้มหน้าร้องครวญคราง อย่างเจ็บปวดน่าสงสาร แต่กับอีกหลายคนได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดจากหลุมฝังศพ เมื่อได้ยินเช่นนี้ขนหัวลุกซูขึ้น กลัวจนไม่อยากจะมองตามเส้นทางเกวียนนั้นเลย เพราะจิตใจของผมตอนนั้น มองเห็นภาพของผีตายทั้งกลมอย่างชัดเจนทำนองว่า คงจะนั่งไกวเป ร้องกล่อมลูกอยู่ริมทาง ยิ่งเวลานั้นอากาศเริ่มขมุกมัวแล้วก็เป็น เวลาที่พวกผีพวกวิญญาณปรากฏตัว เรา ไม่ไปทางเกวียนแล้วเว้ยไอ้เกอ เราจะเดินทางลัดทุ่งหญ้านี้และไปหมู่บ้านห่างกันไม่ถึง3 กิโลเมตร เพื่อนบอกว่า น้ำมันลึกนะ แถมยังมีหนามทองดอมากมาย เสี่ยงเอามากๆผมก็บอกเพื่อนว่า ถ้าแกจะไปทางเกวียนก็เรื่องของแกแต่เราเลือกจะไปทางที่มีหนามทองดอ น้ำลึกแค่ไหนเราไม่กลัว ผมลุยน้ำผ่านป่าน้ำไปได้จริงๆน้ำทองดอ ไม่ได้ทำอะไรผมเลย น้ำลึกถึงคอก็ไม่เป็นอุปสรรคแม้แต่น้อย ผมยอมรับว่าอิทธิพลของความกลัวผีนั้น มันยิ่งใหญ่จริงๆและเรื่องของหลวงพ่อจรัญ ท่านได้เล่าให้ญาติโยมและ ญาติธรรมของท่าน ฟังก็เป็นเรื่องของผีตายทั้งกลมเช่นเดียวกัน แต่เหตุการณ์ไปคนละแบบคนละสถานที่ แต่ทว่าอาชีพ ของคนตายทั้งสองเหมือนกันก็คือ อาชีพชาวนา คนสมัยก่อนเวลาเมียจะคลอดลูก ก็อาศัยหมอตำแยประจำหมู่บ้าน ช่วยทำคลอด ให้เป็นวิธีการคลอดที่สืบสานกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ หมอตำแยจะมีบทบาทมากในยุคนั้น เหตุการณ์และเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจ และเขย่าขวัญสั่นประสาทนี้ได้เกิดขึ้นมานานแล้ว ในจังหวัดสิงห์บุรี 5 ทุ่มแล้วบ้านหลังนั้นยังไม่ดับไฟตะเกียง ซึ่งได้จุดสว่างไสวไว้หลายดวง แต่มีคนขึ้นลงในบ้าน แน่ละมันจะต้องมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว ของบ้านหลังนี้แน่นอน ประกอบกับมีเสียงร้องครวญคราง อย่างเจ็บปวดออกมาจากบ้านหลังนั้น คนที่ได้ยินเสียงร้องครวญคราง ย่อมเดาออกได้ว่าเป็นเสียงของผู้หญิงท้องแก่ กำลังคลอดลูก โดยมีหมอตำแยประจำหมู่บ้านเป็นคนคอยดูแลทำคลอดอย่างใกล้ชิด2 คืนแล้วเสียงร้องยังรอดออกจากบ้านหลังนั้น เพื่อนบ้านต่างคุยกันว่า ท้องแรกมันก็จะคลอดยากอย่างนี้นี่แหละ แต่ มันไม่น่าจะข้ามวันข้ามคืนเช่นนี้ หมอตำแยที่ทำคลอดเองก็ช่วยเต็มที่ ไม่ได้รับไม่ได้นอน แต่ไม่ว่าจะคัดท้องประคองครรภ์อย่างไร เด็กก็ไม่ยอม ออกผู้เป็นแม่ร้องแทบจะหมดแรงเสียงแผ่วและช้าลง ทุกที จนในที่สุดหมอตำแยก็ยอมรับว่า ช่วยไม่ได้แล้วหมดปัญญาเดินออกจากห้อง บอกกับผู้เป็นผัวที่เดินกระสับกระส่ายมาตลอดทั้งคืน เช่นกัน สงสารเมียก็สงสารหากแทนกันได้ก็จะยอม พอเจอหน้าหมอตำแยที่เดินออกจากห้องคลอดกำลังจะอ้าปากถาม แต่หมอตำแยทิ้งพูดออกมาก่อน ไอ้ทิพย์เอ้ย แกพาเมียของแกไปหาหมอที่โรงพยาบาลทำคลอดเถอะนะ ข้า หมดปัญญาแล้วจริงๆ พยายามมาแล้วทั้งคืน มันก็ไม่ยอมออกเพราะเด็กมันขวางไม่ยอมเอาหัวลงเสียที รีบๆพาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าช้า เพราะน้ำเดินแล้ว ถ้าเด็กตัวแห้งจะคลอดลำบาก อีกอย่าง เมียของเองก็หมดแรงเบ่งแล้วด้วย ผัวหนุ่ม เพิ่งแต่งงานจะมีลูกคนแรกเมื่อมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ก็ทำอะไรไม่ถูก อีกอย่างหนึ่งเวลานั้นก็ดึกมากแล้ว รถก็ไม่มี หายาก จะให้ผมทำอย่างไรดีล่ะป้า นี่ก็ดึกมากแล้ว จะให้ผมไปหารถที่ไหนล่ะครับป้า เขาเดินกระสับกระส่ายด้วยความเป็นกังวลอย่างหนัก พูดเสียงสั่น เอาอย่างนี้ เอ็งพาเมียไปถึงถนนแล้วหารถไม่ยากหรอกนะเร็วเข้า รถลาวิ่งคึกคืนตลอดทั้งคืน มันคงต้องมีสักคันหรอก ใจดีที่มีความเมตตา ให้เราอาศัยไปด้วย ถึงอย่างไรเราก็เป็นคนไทยด้วยกัน พวกเขาคงไม่แรงน้ำใจหรอกเชื่อข้าเถอะวะไอ้ทิศ ผัวหนุ่มมือใหม่รีบลงจากเรือนไปเข็นเรือสำปันที่ผูกไว้ใต้ถุนออกมา รอเทียบบันไดหน้าบ้าน พวกญาติญาติต่างช่วยกัน หามสาวท้องแก่ใกล้คลอดมาลงเรือ จากนั้นก็พายเรือ ตัดทุ่งมุ่งไปสู่ถนนสายหลัก ที่มองเห็นลิบๆช่วงนั้น เป็นช่วงน้ำหลากการเดินทางจากหมู่บ้านต้อง ใช้เรือสะดวกที่สุด เมื่อเรือมาถึงถนนใหญ่พวกญาติที่มาด้วยกันได้ช่วยกัน หามหญิงสาว ขึ้นมานอนบนพื้นหญ้า ตรงไหล่ถนน ความเจ็บปวดทำให้เธอร้องครวญครางไม่หยุด พวกญาติไม่รู้จะช่วยอย่างไร ผู้เป็นผัวยืนข้างถนนคอยโบกรถที่วิ่งผ่านมา ยุคก่อนนั้นถนนสายเอเชียยังไม่ได้ปรับปรุงให้ขยายกว้างออกเป็นหลายช่องทางเช่นปัจจุบัน ความกว้างของถนนพอเพียงสำหรับ รถแล่นสวนทางกันไปมาเท่านั้น แต่จะมีรถวิ่งตลอดทั้งคืน แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นรถบรรทุก10 ล้อ รถบรรทุกคันแรกวิ่งผ่านมา เขารีบโบกมือไปมาเป็นสัญญาณเพื่อให้หยุดขออาศัยไปด้วย แต่เขาก็เสียใจเมื่อไม่ได้รับความร่วมมือจากรถคันนั้น แต่เขาก็ยังมีความหวังกับรถที่วิ่งตามมาเห็นไฟหน้าสาดแสงสว่างพุ่งใกล้เข้ามาเขาโบกมือพร้อมกับรอยยิ้ม แต่แล้วเขาก็ผิดหวัง อีก ใจเริ่มท้อแต่เมื่อมองเห็นเมียนอนบิดตัวไปมาตรงพื้นหญ้า อย่างน่าสงสารเขาหยิบผ้าขาวขึ้นมาโบกรถบรรทุกทุกคันที่วิ่งผ่านมาแต่ก็ไร้น้ำใจ นานหลายชั่วโมงที่เขาใช้ความพยายาม แต่ไม่ได้รับความสนใจเลยสักคัน ผู้เป็นเมียทนความเจ็บปวดไม่ไหวเวลานั้น เที่ยงคืนพอดี เธอสิ้นใจอยู่บนพื้นหญ้าริมไหลถนนทางหลวงนั่นเอง เธอตายไปพร้อมกับลูกน้อยในท้อง เมื่อเห็นเมียสุดที่รักสิ้นใจตายไปต่อหน้าต่อตาด้วยความทุกข์ ทรมานอย่างแสนสาหัส เขาปล่อยโฮออกมา อย่างไม่อายใคร สองมือของเขา ซ้อนร่างที่ไร้วิญญาณลงเรือกลับไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านตามประเพณี ด้วยความรู้สึกที่ร้าวระบมในหัวใจ คิดถึงการโบกรถให้จอดรับเมียไปโรงพยาบาลทีไร เหมือนเอามีดปลายแหลมทิ่มเข้าตรงหัวใจทุกที เขาสะทบในใจ พวกหา ใจจืดใจดำกันซะเหลือเกิน เหตุการณ์สะเทือนใจที่ สาวลูกชาวนาท้องแก่เป็นท้องแรกต้องมาตายอยู่ริมไหลถนนทางหลวง เพราะคนไร้น้ำใจไม่ยอมให้ความช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลกลายเป็นที่เล่าขานของคนในหมู่บ้าน พระงาม เป็นเวลานานกว่าจะลืมเลือนหายไปในที่สุด เรื่องราวการเสียชีวิตของสาวท้องแก่ มานอนตายข้างถนนจบลงก็จริง แต่ความอาฆาตแค้นของดวงวิญญาณเธอนั้น หาได้ยุติไม่ เนื่องจากก่อนเธอจะสิ้นใจ เธอมีความแค้นกับพวกขับรถบรรทุก10 ล้อทุกคันที่ไม่ยอมรับเธอไปส่งที่โรงพยาบาล จิตวิญญาณของเธอจึงไม่ยอมไปไหน วนเวียนอยู่ภายในบริเวณนั้นเพื่อรอจัดการกับพวกรถบรรทุก ทุกคันที่วิ่งผ่านมาด้วยแรงอาฆาต เป็นไฟเผาผลาญร้อนรุ่ม อยู่ทุกขณะจิต อารมณ์โกรธเคียดแค้นจึงครอบงำใจเธอ จนหมดสิ้น คิดอยู่เพียงอย่างเดียวว่า เอาชีวิตมัน ความอาฆาตแค้นฝังลอยลึกอยู่กับดวงวิญญาณเฝ้ารออย่างอาฆาตพยาบาทรุนแรง จนกลายเป็นวิญญาณแห่ง อสูรร้ายมุ่งทำลายชีวิต ผู้ไร้น้ำใจในทุกรูปแบบ เพื่อให้มันวอดวายตาย ดับสาสม กับความเจ็บปวดที่เธอได้รับ บริเวณที่สาวท้องแก่เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานนั้น อยู่ใกล้กับทางโค้งไม่ห่างจากแยกตัวจังหวัดสิงห์บุรีเท่าใดนัก อาณาบริเวณแห่งนี้เกิดอุบัติเหตุ รถประสานงานกันบ้าง แฉลบลงข้างถนนพลิกคว่ำพังพินาศย่อยยับบ้าง หรือไม่ก็ แล่นทับคนตาย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้ง จะมีคนตายทุกครั้งจะมากหรือน้อยอยู่กับความรุนแรง และรถที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดมักจะเป็นรถบรรทุก10 ล้อ และคนขับ หรือโชเฟอร์จะตายคาพวงมาลัยรถทุกครั้ง ไม่เคยมีใครรอด เมื่ออุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆ ทางสผอ.เมืองสิงห์บุรีจึงได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจ จราจรมาจำพื้นที่เพื่อดูแลรถที่วิ่งไปมาเป็นการลดสถิติอุบัติเหตุลง พร้อมกันนั้นจึงได้สร้างป้อมยาม ตรงไหล่ทางขึ้น ป้อมหนึ่งเพื่อเป็นที่พักหลบแดด หลบฝนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าเวรยาม ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ที่ไปเข้าเวรยามที่นั่นต้องสังเวย เสียชีวิตให้แก่วิญญาณอาฆาตพยาบาทหลายศพ จนเป็นที่ขยาด ของเจ้าหน้าที่ตำรวจและจราจร ไม่มีใครอยากจะไปประจำตู้ยามที่นั่น แต่เมื่อมีคำสั่งผู้บังคับบัญชาก็ต้องทำตามหน้าที่อย่างไม่ค่อยมีใครเต็มใจ นัก ในคราวหนึ่งเป็นเวลากลางวันแสกๆมีตำรวจจราจรสองนายมาอำนวยความสะดวกอยู่หน้าป้อมยาม พลันก็มีรถ10 ล้อคันหนึ่ง มันวิ่งลงมาจากสะพานอย่างรวดเร็ว เพราะถนนว่าง ในขณะที่ตำรวจสองนายกำลังบริการอย่างเต็มที่แต่ลืมมองรถที่ห่อ ตะบึง มาอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่ามีอะไรบังหูบังตาไว้มันพุ่งเข้าชนอย่างเต็มที่ ร่างของตำรวจทั้งสองล้มหัวฟาดพื้นแล้วรถ10 ล้อยังเหยียบซ้ำ ร่างแหลกและตายคาที่ คนขับรถ10 ล้อกว่าจะรู้ว่ารถชนตำรวจก็สายเสียแล้ว แต่ก็ได้เหยียบเบรกให้รถหยุด ด้วยความตกใจและกลัวความผิด นั่งตัวสั่นอยู่กับที่แล้วเขาก็โดนจับมาสอบสวนดำเนินคดี ตามกฎหมายในข้อหาขับรถชนเจ้าหน้าที่ กำลังปฏิบัติงานโดยประมาททำให้ถึงแก่ความตาย ผมมองไม่เห็นตำรวจสองคนนั้นจริงๆครับถนนโล่งโดยตลอด จึงได้แล่นรถมาตามปกติ แต่พอรถได้พุ่งเข้าชนตำรวจสองนายนั้นแล้วถึงได้รู้ว่ารถพุ่งแฉลบ เข้ามาวิ่งอยู่บนไหล่ทางจึงได้เหยียบเบรกให้รถหยุด ซวยจริงๆวิญญาณหญิงท้องแก่เริ่มมีบทบาทออกอาละวาดตามแรงแค้นเล่นงานรถบรรทุกติดต่อกันมาหลายครั้ง แต่ละครั้งโชเฟอร์ต้องสังเวยด้วยชีวิตแม้แต่ผู้ลบหลู่ดูหมิ่นก็จะได้รับผลเช่นเดียวกันนั่นก็คือตาย ตรงโค้งดังกล่าวนี้มีคนเล่าลือกันว่า ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุทุกครั้งจะมีคนเห็นผู้หญิงท้องแก่แต่งตัวแบบชาวนาทั่วไป เดินวนเวียนอยู่ตรงโค้งจุดเกิดอุบัติเหตุเสมอในเวลากลางคืน เหมือนจะบอกว่าอีก2 วัน จะต้องกระชากชีวิตคนเดินทางและขับรถบรรทุกไป เมืองผีด้วยกัน การมาปรากฏตัวของสาวท้องแก่ กลายเป็นลางบอกเหตุให้รู้ล่วงหน้าเพราะ หลัง จากมาปรากฏตัวผ่านไปเพียง2 หรือ 3 วันก็จะเกิดเหตุสยองขวัญขึ้นทุกครั้ง จนชาวบ้านขนานนามให้โค้งแห่งนี้ว่าโค้งผีสิง แน่นอนคนขับผ่านมาทางนี้ไม่มีใครกล้าขับเลี้ยวเพราะรู้ประวัติอันสยดสยองที่ผ่านมาได้อย่างดี โดยเฉพาะกลางคืนหากไม่จำเป็นไม่มีใครอยากจะผ่านมาทางโค้ง นี้หรอก นายดาบสถิต สายนาคเป็นศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อจรัญ ทิติธัมโม ซึ่งได้มาทำบุญที่วัดอัมพวันเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่แล้วในวันหนึ่งดาบสถิตได้มากราบ นมัสการหลวงพ่อจรัญด้วยสีหน้าท่าทางไม่สู้ดีนัก เหมือนคนกำลังมีความทุกข์ความกังวลใจ หลวงพ่อจรัญท่านเห็นเช่นนั้นจึงได้ถามอย่างคนคุ้นเคยกันว่า วันนี้ดูสีหน้าท่าทางของดาบไม่ค่อยดีเลย มีอะไรไม่สบายใจอย่างนั้นหรือถึงดูซึมซึมไป มีอะไรในใจก็บอกหลวงพ่อมา อะไรที่พอจะแนะนำได้ก็จะแนะนำครับหลวงพ่อ คือเจ้านายของกระผมมีคำสั่งให้กระผมไปประจำอยู่ที่ป้อมยามตรงโค้งผีสิง ซึ่งใครต่อใครก็รู้ดีว่าที่นั่นมี ตำรวจและคนขับรถบรรทุกเอาชีวิตไปทิ้งนับสิบแล้ว ที่นั่นหากจะพูดไปแล้วมันมีแต่ผี แต่วิญญาณผีตายโหงทั้งนั้นกระผมกลัวอุบัติเหตุ อย่างเพื่อนตำรวจได้สังเวยชีวิตไปแล้วหลายคน ก็นึกว่าเป็นกังวลเรื่องอะไร ก็แค่ไปทำหน้าที่ตามปกติ ไม่เห็นจะเป็นอะไรไป หากเราไปทำงานด้วยความ ประมาทหรือว่าดาบกลัวผีหลวงพ่อจรัญพูดยิ้มยิ้มแต่ดาบทำเป็นปากแข็ง หลวงพ่อครับ ผีหลอกนะผมไม่กลัวหรอก ผมขยาบตรงโค้งยามนั่นแหละ เขาลือกันให้แซดว่าผีตายทั้งกลม มันมาอารวาสคอยทำร้ายให้คนตายไม่รู้จบ เพื่อนตำรวจสองคนของผมก็ตายไปที่นั่น ผมกลัวว่านั่งอยู่ในป้อมเพลินๆรถบรรทุกมันวิ่งเข้าชนโครมมันเล่นทั้งป้อมทั้งคน นี่แหละครับ ที่เป็นกังวลใจเพราะเรื่องนี้แล้วดาบจะให้หลวงพ่อช่วยอะไรบ้างล่ะ อยากจะให้หลวงพ่อช่วยแนะนำ แก้ไขทำอย่างไรดีชีวิตผมและเพื่อนๆตำรวจที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยกันจะปลอดภัย ทั้งจากผีและจากรถบรรทุก10 ล้อ ที่จริงเรื่องโค้งผีสิงที่เอาชีวิตคนไปแล้วนับสิบรายนี้หลวงพ่อจรัญท่านรู้เรื่องราวความเป็นมาได้อย่างดี เนื่องจากมีคนเล่าขานกันมาปากต่อปากและเคยมีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังบ่อยๆท่านได้พิจารณาดูแล้วเรื่องราวที่เล่าลือกันนั้นเป็นความจริงท่านก็ได้ แต่ปงสังเวชที่ดวงวิญญาณสาวท้องแก่ดวงนั้นเพิ่มกรรมให้กับตัวเองเพราะจิต วิญญาณของเธอผูกติดอยู่กับความอาฆาตแค้นอย่างรุนแรงเกินไป เมื่อท่านรู้แล้วจึงได้แนะนำว่าดาบควรทำสังฆทานหมากพลูใส่กระทงถวายพระไปพร้อมๆกัน แล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล เจาะจงให้กับวิญญาณสาวท้องแก่ที่มาเสียชีวิตบนไหล่ทางใกล้โค้งผีสิงโดยเฉพาะณบริเวณนั้นโดยตรง ที่ให้ถวายหมากพลูก็เพราะผู้ตายชอบหมาก มากนอกจากนี้ แล้วให้สวดมนต์อิติปิโสทุกวันอย่าให้ขาด สวดเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาไปให้เขาอย่างเต็มที่ บอกกล่าวเขา อย่าได้มารบกวนในการปฏิบัติหน้าที่ ดาบสถิตได้ถือปฏิบัติตามคำแนะนำของหลวงพ่อจรัญทุกอย่าง ไม่เคยขาดตกบกพร่องประการใดตลอดเวลาที่ดาบไปประจำป้อมยามไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งต่อมาได้มีคำสั่งจากผู้บัญชาการ ได้ผลัดเปลี่ยนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรคนอื่นมาทำหน้าที่แทนมีดาบตำรวจชั้นประทวนสองนาย ได้ไปกราบนมัสการหลวงพ่อจรัญและได้เรียนให้หลวงพ่อทราบว่าจะไปปฏิบัติหน้าที่เวรยามที่ป้อมผีสิง อยากได้ของดีจากหลวงพ่อติดตัวเพื่อคุ้มครองป้องกันภัยอันตราย อันจะเกิดขึ้น เพราะได้ทราบมาจากดาบสถิตว่ามาหาหลวงพ่อก่อนไปประจำป้อมยาม หลวงพ่อจรัญท่านได้กล่าวว่าของดีของท่านนั้นก็คือการทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตายทั้งหลายทั้งปวง ไม่เฉพาะวิญญาณสาวท้องแก่เท่านั้นและ ให้สวดอิติปิโสแล้วแผ่เมตตาไปให้กับผู้ตายของดีพวกเครื่องรางของขลังไม่มีหรอก ตำรวจสองนายดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อคำแนะนำของหลวงพ่อจรัญ จะดึงดัน ขอแต่เครื่องรางของขลังป้องกันผีท่าเดียวแสดงว่าตำรวจสองนายนี้กลัวผีมากกว่าอย่างอื่นไม่ได้ของดีอย่างที่ขอก็ไม่ค่อยพอใจกันเท่าใดนักจึงไม่ได้ปฏิบัติตามหลังจากทั้งสองไปหาหลวงพ่อไม่นานนักก็ได้ข่าวว่าตำรวจสองนาย โดนรถชนเสียชีวิตทั้งคู่ตรงโค้งผีสิงนั่นแหละ นี่คือพลังแห่งความแค้นความโกรธซึ่งเกาะติดยึดแน่นอยู่กับจิตวิญญาณ มีแต่จะผลักดันให้จมดิ่งไปสู่ภพภูมิอันมืดมนหนักหน่วงเข้าไปทุกที จึงไม่ยอมไปผุดไปเกิดในอัตภาพอื่นเป็นอสูรร้ายที่ก่อบาป อยู่ร่ำไปไม่หยุดหย่อน ไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้วิญญาณของสาวท้องแก่ที่มาตายอย่างทรมาน บนเนินหญ้าริมไหลทางใกล้โค้ง เพราะมารอรถเพื่ออาศัยเข้าไปโรงพยาบาลในเมือง คันแล้วคันเล่าที่ผ่านมาแต่คนขับรถบรรทุก ล้วนใจจืดใจดำไม่ยอมจอดรับในที่สุดเธอก็ทนความเจ็บปวดไม่ไหว ได้ขาดใจตายดังที่กล่าวมาข้างต้น เมื่อตายไปแล้วจิตอาฆาตแค้นมันยังฝังลึก จนกลายเป็นความพยาบาทเอาชีวิตคนขับรถบรรทุก เป็นการแก้แค้นสะสมไปหลายคนทีเดียว รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หลายนายป่านนี้เธอไปขุดไปเกิดในภพภูมิที่เหมาะที่ควรแก่กรรมของเธอหรือยังไม่ทราบได้ แต่ข่าวลือเรื่องผีผีสางสางของสาวท้องแก่ได้เงียบหายไป จนขณะนี้ จะเหลือทิ้งไว้ก็เพียงร่องรอยความอาฆาตโหดเหี้ยมของเธอเท่านั้น อีกไม่ช้าก็จะกลายเป็นตำนานสยดสยองที่คนแก่คนเฒ่าเขานำมาเล่าให้ลูกหลานฟังก่อนนอน เป็นยังไงบ้างครับเรื่องเล่าของหลวงพ่อจรัญ กับผีตายทั้งกลมที่ท่านได้มาเล่าให้ญาติธรรมิกท่านได้ฟังถ้าชอบฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจให้กับทศพลเล่าเรื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ